ขอชื่ออีกทีครับลุงอะไรนะครับ
สมชายโรจน์ประเสริฐวันไม่ได้มา
ครับผม ไม่เป็นไรครับ บอกว่าปีนี้69แล้ว
เดี๋ยว
อ้าปากหน่อยได้ไหม
แก่ไหม
แต่ผม
ขอดูหน่อย
ไม่ดูแข็งแรงเลยแต่ผมงงว่า
ปาก เมื่อกี้ลุงเหมือนเลือดออกอ่ะ
ลุงบอกส่งลูกเรียนปริญญาโท
อ๋อจริงๆผม
กัดลิ้นเหรอ
โอ้โหสุดยอด
เขาทำงานด้วยไงเขาก็ทำงานด้วย
อือฮึ
ทำงานแล้วก็ไปเรียนทำงานแล้วก็ทำงานด้วย
โอ้
มีโรคประจำ
ทำงานด้วยเอาเงิน
เยี่ยมเลยอ่ะ
ตัวไหม
เขา
ภูมิใจนะ โอ้เห็นลูกตั้งใจ
เคยชั
แต่
เรียน
กมาก่อนไหมเนี่ย
เขาแต่งงานแล้วมีหลานแล้ว
อ๋อโอมีหลานแล้ว
พูดง่ายผมพูดอย่างตอนหน้า
แล้วเมื่อกี้รู้ตัวไหมว่าตัว
ครับ
แรก
เองชักอ่ะ
ครับ
ผมเป็นตายแล้ว
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ผมมาเที่ยวเนี่ย
แล้วตอนนี้ลูกทำงานอะไรอยู่ครับ
ทำงานคนโตทำงานเป็นช่างคน500 ช่างโรงงานทอผ้า
อ๋อ โอเคแล้วคนที่ว่าจบปริญญาโทนี่ทำอะไรครับ
เก็บ เป็นคนช่วยโรงพยาบาลเวชศิลป์
อ๋อ อ๋ออยู่โรงพยาบาลเลิศศิลป์
บางรักนะครับ
แต่ตอนเนี้ยคือลุงก็แบบมาช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยกันนะคอยดูแล
มาดูเนี่ยเห็นแกเป็นอะไรก็มาดู
นี่ครับเพื่อนลุงตอนนี้กำลังอาการ ปอแปะเล็กน้อยฮะ
เพื่อน
ก็
ลมลงนะไม่ใช่เพื่อนพี่น้องกันนึกสายนะใช่
เห็นบอกเมื่อกี้ชักด้วยครับก็ โอเคครับช่วยอะไรได้ช่วยกันนะลุงนะ
สายคนเรา
โอ้ ยังไงก็เป็นเรื่องบุญกุศลนะลุง
คนจนด้วยกันนะ
ครับผม
ไม่รวยก็จนกัน
ครับไม่เป็นไรครับจนแต่เงินแต่น้ำใจเรารวยก็เป็นใช้ได้นะครับลุง
เรา
ครับขอบคุณมากครับลุงเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมผู้อื่นต่อนะครับ
ทีนี้ว่าลุงเขาหาไปโรงพยาบาลป่ะ
ครับเดี๋ยวรถพยาบาลมาครับ
รอดูก่อน
ครับ ครับเดี๋ยวดูอาการเล็กน้อยครับ